อยู่ได้ บ้านเมืองก็ไปได้สวย ไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วย ความรวยจะไปไหนเสี
ใช่เดี๋ยว
ย ลูกหลานที่รักรีบมาเถิดนาของดีมีค่า มาเป็นครูหรอกนะ แต่ที่ทำมาเพราะว่าต้องการจะช่วย สังคมอยู่ได้ บ้านเมืองก็ไปได้สวย ไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วย ความรวยจะไปไหนเสีย
อานะป้าเชงโหลหนึ่ง
มาสิพวกเรามา เป็นเจ้าภาพด้วยกัน มารวมด้วยช่วยกันมากันทุกบ้านทั่วไทยขจัดขยะหมดเมือง รุ่งเรืองสว่างไสวัยร่วมหมักทั่วแผ่นดินไทย
มาดูที่ป้าเชงเนี่ย
โลกบำบัดช่วยได้ทุกคน มาสิพวกเรามาชวนหมักไม่ทั่วแห่งหนป้องกันโรคร้ายหายจน มวลชนอยู่รอดปลอดภัย เปิดทีวีช่องซุปเปอร์เชงผู้หมักกันเองบอกไว้สรรพคุณบำบัดยิ่งใหญ่
จบแล้วเหรอ
ไปแล้วไปซื้อแล้วไปซื้อขึ้นรถไปซื้อแล้ว
ไปสั่งป้าเชงเหรอ
ฝากฝาก
ไปไหน ไปหาป้าเชงเหรอ
มาแล้วหยุดตัดเดี๋ยวนี้และข้าวก็ถือ
ให้หยุดตัดต้นไม้เดี๋ยวนี้มีแต่ปลูกนี่ดันมาตัด ใครใช้มาตัดปลูกซะ แล้วเอาน้ำหมัก ยี่ห้อกูหมักเอง ไปลดให้มันงอกงามจะได้รณรงค์ลดความร้อน